หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงให้ความเห็นเกี่ยวกับการเมือง ซึ่งก็คืออปริหานิยธรรม 7 หรือธรรมอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อม เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียวสำหรับหมู่ชน หรือผู้บริหารบ้านเมือง ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ผมก็ยังคิดว่าอปริหานิยธรรม 7 ก็เป็นหลักธรรมที่สามารถใช้บริหารองค์กรได้เช่นกัน เพราะระยะหลังก็มีผู้บริหารองค์กรเข้ามาปรึกษาผมเกี่ยวกับหลักธรรมในการบริหารองค์กร อปริหานิยธรรม 7 ถือเป็นบทเรียนที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะน้อยครั้งที่พระพุทธเจ้าจะทรงแนะนำเรื่องของการเมืองการปกครอง และเรื่องนี้ก็ยังถูกบันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎกให้ชนรุ่นหลังสามารถศึกษาและเอาเป็นแบบอย่างได้ แต่ก่อนที่จะไปต่อผมขอพูดสั้นๆว่า แม้บุคลิกของผมจะดูแข็งไปหน่อย แต่ผมก็ไม่ใช่ AI นะครับ และผมก็กำลังปรับปรุงบุคลิกภาพอยู่นะครับ ผมเคยเป็นเด็กเนิร์ดและเด็กติดเกมมาก่อนครับ และผมก็ขอแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่า ช่องนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับองค์กร หรือบุคคลใดที่เคยร่วมงานด้วย หากนำไปอ้างอิงต่อ โปรดอย่าพาดพิงถึงองค์กรใด หรือบุคคลอื่นนะครับ และวิดีโอนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อโจมตีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือระบอบใดระบอบหนึ่ง แต่ทำขึ้นมาเพียงเพื่ออธิบายอปริหานิยธรรม 7 หรือการเมืองในอุดมคติของพระพุทธเจ้าครับ ท่านผู้ฟังสามารถคิดตามว่าเราอยู่ใกล้เคียงกับการเมืองแบบนี้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองระดับประเทศ หรือในระดับของการบริหารองค์กร และจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ได้อปริหานิยธรรม 7 ในยุคปัจจุบันนี้ เรื่องนี้ถูกบันทึกเอาไว้ในมหาปรินิพพานสูตรทีฆานิกาย ซึ่งเป็นพระสูตรที่สำคัญมากในพระไตรปิฎก และเป็นพระสูตรที่บันทึกเหตุการณ์ในช่วงปัจฉิมกาลของพระพุทธเจ้า เรื่องนี้เริ่มจากความขัดแย้งระหว่างรัฐครับ พระเจ้าอชาตศัตรูแห่งแคว้นมคธ ซึ่งเป็นแคว้นมหาอำนาจในสมัยนั้น ตั้งพระทัยจะยกทัพไปทำลายล้างแคว้นวัชชี ท่านจึงส่งวัสการพราหมณ์ ซึ่งเป็นมหาอมาตย์คนสำคัญ ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เขาคิชกูฏแคว้นมคธ เพื่อทูลถามว่าจะยกทัพไปตีวัชชีได้หรือไม่ จะชนะหรือไม่ เป็นคำถามทางการเมืองที่หนักมาก เพราะเป็นคำถามเรื่องของสงคราม สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตอบตรงๆ ว่าจะให้รบหรือไม่ให้รบ และพระองค์ก็ไม่ได้เลือกข้าง ไม่ได้ยุยงให้เกิดสงคราม และไม่ได้สั่งห้ามเช่นกัน แต่พระองค์ทรงใช้วิธีที่ชาญฉลาดมาก ก็คือหันไปถามพระอานนท์ว่า อานนท์เธอได้ยินไหมว่า ชาววัชชีเขายังทำสิ่งเหล่านี้อยู่หรือเปล่า แล้วก็ทรงถามเป็นชุดคำถาม 7 ข้อ และทั้ง 7 ข้อนี้ไม่ใช่เรื่องของอาวุธ ไม่ใช่เรื่องของจำนวนทหาร ไม่ใช่เรื่องของกำลังรบ แต่เป็นเรื่องของระบบการเมืองภายในของแคว้นวัชชีทั้งสิ้น ว่าพวกเขาประชุมกันสม่ำเสมอหรือไม่ ทำงานกันพร้อมเพรียงกันหรือไม่ เคารพกติกาหรือไม่ เคารพผู้ใหญ่หรือไม่ คุ้มครองสตรีหรือไม่ เคารพสัญลักษณ์ร่วมของบ้านเมืองหรือไม่ และคุ้มครองคนดีมีศีลธรรมหรือไม่ และเมื่อพระอานนท์ทูลตอบว่าชาววัชชียังคงปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้อยู่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสสรุปว่า ตราบใดที่ชาววชียังทำเช่นนี้ ความเจริญย่อมคาดหมายได้ และความเสื่อมย่อมคาดหมายไม่ได้ และนี่แหละครับ คืออปริหานิยธรรม 7 ธรรมที่ทำให้ไม่เสื่อม มีแต่เจริญ และต้องบอกเพิ่มด้วยว่า แคว้นวัชชีมีลักษณะพิเศษก็คือ เป็นรัฐแบบสหพันธรัฐ มีสภาชนชั้นปกครองร่วมกัน ไม่ได้มีกษัตริย์พระองค์เดียวเป็นผู้ตัดสินทุกอย่าง จึงต้องพึ่งพาระบบมากกว่าพึ่งพาคนเก่งคนเดียว ซึ่งก็ไม่ต่างกับองค์กรสมัยใหม่ที่ต้องอาศัยทีมและกระบวนการที่ดีในการบริหาร ข้อแรกก็คือหมั่นประชุมกันเนืองนิตย์ แปลง่ายๆก็คือคุยกันให้เป็นงาน และคุยกันอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่คุยกันเฉพาะเวลาที่มีวิกฤต ในระดับประเทศ หมายถึงการมีเวทีที่ทำให้ข้อมูลไหลเวียนจริง ไม่ใช่สื่อสารกันผ่านข่าวลือหรืออารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นสภา คณะกรรมาธิการ หรือเวทีสาธารณะ ต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง และไม่หยุดเพราะอารมณ์การเมือง มีข้อสรุปและติดตามผลได้ ส่วนในระดับองค์กร หมายถึงการมีจังหวะประชุมที่ชัดเจน เช่นทุกสัปดาห์ที่สั้นแต่ชัด มีข้อมูลก่อนการประชุม มีข้อสรุปหลังการประชุม มีคนรับผิดชอบติดตาม ไม่ใช่ประชุมเพื่อให้รู้สึกว่าทำงาน แต่ไม่มีอะไรขยับเลย หัวใจของข้อนี้ก็คือ อย่าปล่อยให้ความเงียบ กลายเป็นความเข้าใจผิดสะสม ข้อ 2 พร้อมเพรียงกันประชุม พร้อมเพรียงกันเลิกประชุม และพร้อมเพรียงกันทำกิจ ข้อ 2 ยกระดับจากการคุยไปสู่การทำและต้องทำแบบพร้อมเพรียงกัน ข้อนี้สำคัญมากครับ เพราะหลายครั้งเราจะเห็นว่าประชุมกันดี สรุปกันดี แต่พอออกจากห้องประชุมต่างคนก็ต่างทำหรือไม่ก็โยนงานกันไปมา การเมืองที่ดีไม่ใช่แค่มีการประชุม แต่ต้องมีการทำงานข้ามหน่วยงานอย่างจริงจัง เมื่อตกลงกันแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเกิดภัยพิบัติทุกหน่วยงานก็ต้องทำงานตามแผนเดียวกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างแถลงข่าวเอาผลงาน องค์กรที่ดีก็เช่นกัน ไม่ใช่แค่ประชุม แล้วสรุปอย่างสวยหรู แต่ต้องจบด้วย 3 สิ่งก็คือ ใครทำอะไร ส่งเมื่อไหร่ และจะวัดผลอย่างไร ข้อ 3 ไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่ได้บัญญัติไว้ ไม่ล้มล้างสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว ข้อ 3 ก็คือ อย่าเปลี่ยนกติกาตามใจชอบ และอย่าล้มของเดิมแบบไม่มีเหตุผล ในโลกของการเมือง ข้อนี้ก็คือหัวใจของหลักนิติธรรม กฎหมายหรือกติกาจะต้องมีเหตุผล โปร่งใส และไม่เลือกปฏิบัติ ถ้าจะแก้ไขก็ต้องแก้ไขด้วยกระบวนการที่ชอบธรรม มีการรับฟัง มีการประเมินผลกระทบ และไม่ใช่แก้เพียงเพราะต้องการให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบ และเมื่อใดที่ประชาชนรู้สึกว่ากติกาไม่ยุติธรรม ความไว้วางใจก็จะพังทลาย และประเทศก็จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าไม่ได้ ในโลกขององค์กรก็เหมือนกัน ถ้าเกณฑ์ประเมินผลหรือนโยบายสำคัญ เปลี่ยนตามอารมณ์ของผู้บริหาร คนก็จะเลิกทุ่มเท แล้วก็จะเปลี่ยนมาเล่นการเมืองในออฟฟิศแทนการทำงานจริง สรุปสั้นๆว่ากติกาคือพื้นของระบบ ถ้าพื้นโยกทุกคนก็ล้มครับ ข้อ 4 เคารพผู้ใหญ่ผู้มีประสบการณ์ ข้อ 4 พูดถึงการเคารพผู้ใหญ่ และเห็นว่าถ้อยคำของท่านเป็นสิ่งที่ควรรับฟัง ถ้าแปลให้เข้ากับยุคปัจจุบัน ข้อนี้ก็คือ อย่าทำลายทุนประสบการณ์ของระบบ ประเทศที่ดีจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญและข้าราชการมืออาชีพ ที่ได้รับการรับฟัง และไม่ปล่อยให้การเมืองระยะสั้นเข้ามาครอบงำข้อมูลวิชาการ ส่วนองค์กรที่ดีก็ต้องมีระบบพี่เลี้ยง มีการถ่ายทอดความรู้ มีการเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านมา ไม่ใช่ให้คนเก่งลาออกไปทีละคน แล้วก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกปี เสียเวลาและเสียค่าเรียนซ้ำกับความผิดพลาดเดิมๆ แต่เคารพในที่นี้ไม่ได้แปลว่าห้ามโต้แย้ง แต่แปลว่าโต้แย้งด้วยข้อมูล และถ่อมตนเพียงพอที่จะเรียนรู้จากผู้ที่ผ่านมาก่อนครับ ข้อ 5 คุ้มครองสตรี ไม่ข่มเหง ไม่คุกคาม ข้อ 5 นี้ชัดเจนมากครับ ผู้หญิงต้องปลอดภัย ไม่ถูกฉุดคร่า ไม่ถูกข่มเหง ซึ่งในพระสูตรใช้ถ้อยคำที่ตรงไปตรงมา ถ้าแปลเป็นภาษาสมัยใหม่ ข้อนี้ก็คือมาตรฐานศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ถ้าการคุกคามกลายเป็นเรื่องปกติ คนจำนวนมากก็จะหายไปจากพื้นที่สาธารณะ และสังคมก็จะเหลือเสียงเพียงแค่บางกลุ่ม และการมีส่วนร่วมของประชาชนก็จะลดลง ในองค์กรก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าคนในองค์กรรู้สึกไม่ปลอดภัย ทั้งทางกายและทางใจ เขาจะไม่กล้าพูดปัญหา ไม่กล้าบอกความจริง และสุดท้ายองค์กรก็จะพังจากเรื่องเล็กๆ ที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง สรุปของข้อ 5 ก็คือ ความปลอดภัยคือเงื่อนไขของการมีส่วนร่วมครับ ข้อ 6 เคารพปูชนียสถาน และสัญลักษณ์ร่วมของบ้านเมือง ข้อ 6 ในพระสูตรพูดเรื่องของการเคารพเจดีย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นศูนย์รวมใจของชุมชน ถ้าเล่าแบบคนยุคปัจจุบัน ข้อนี้ก็คือสังคมจะต้องมีคุณค่าร่วม และจะต้องมีพื้นที่ที่ทำให้เรายังรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกัน แม้จะเห็นต่างในหลายเรื่อง อนุสาวรีย์ พิพิธภัณฑ์ ประวัติศาสตร์ร่วม ควรจะเป็นพื้นที่เรียนรู้และรำลึก และไม่ใช่เครื่องมือในการแบ่งฝ่าย ไม่ใช่อาวุธทางการเมืองที่ใช้ป้ายสีฝ่ายตรงกันข้าม ส่วนในระดับขององค์กร ข้อนี้ก็คือการรักษาพันธกิจ และวัฒนธรรมที่ดีให้เป็นของจริง และไม่ใช่แค่ติดโปสเตอร์ไว้บนผนัง แล้วไม่มีใครทำตาม ถ้าองค์กรไม่มีสิ่งที่ทุกคนถือร่วมกัน ก็จะเหลือแค่การต่อรองผลประโยชน์รายวัน แล้วพนักงานก็จะไม่เหลือความผูกพันครับ ข้อ 7 คุ้มครองคนดีและผู้ทรงธรรม ข้อสุดท้ายบอกให้คุ้มครองพระอรหันต์หรือผู้ทรงธรรม ซึ่งพจนานุกรมพุทธศาสตร์อธิบายว่ากินความกว้างถึงบรรพชิต และผู้ที่เป็นหลักใจของประชาชนทั่วไป หมายความว่าไม่ได้จำกัดเฉพาะพระสงฆ์เท่านั้น แต่รวมถึงผู้ที่ดำรงธรรมและเป็นที่พึ่งทางใจของสังคมด้วยถ้าแปลเป็นภาษาการเมืองก็คือสังคมจะต้องรักษากลไกของการตรวจสอบให้อยู่ต้องคุ้มครองผู้ตรวจสอบคุ้มครองผู้เปิดโปงการทุจริตสื่อทำหน้าที่ตรวจสอบอำนาจและศาลที่เป็นอิสระเพราะถ้าคนเหล่านี้ถูกทำให้กลัวอำนาจก็จะไร้ขอบเขตและความเสื่อมก็จะมาแบบเงียบๆโดยที่ไม่มีใครกล้าเตือนถ้าแปลเป็นภาษาขององค์กรก็คือจะต้องมีระบบให้คนพูดความจริงได้โดยไม่ถูกกลั่นแกล้งจะต้องมีช่องทางร้องเรียนที่ปลอดภัยและจะต้องไม่ปล่อยให้คนที่ยืนอยู่บนหลักของจริยธรรมถูกตอบโต้จากผู้มีอำนาจถ้าระบบตรวจสอบถูกทำลายไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือองค์กรสิ่งที่เหลือก็คือการใช้อำนาจที่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความเสื่อมที่แท้จริงครับสุดท้ายนี้ในพระสูตรมีฉากที่น่าประทับใจมากเมื่อวัสการพราหมณ์ได้ฟังหลักทั้ง7ข้อแล้วท่านก็สรุปว่าถ้าชาววัชชียังรักษาหลักนี้อยู่แม้เพียงข้อเดียวก็หวังความเจริญได้จะทำอันตรายด้วยการรบไม่ได้นับประสาอะไรกับทั้ง7ข้อหนทางเดียวที่จะเอาชนะวัชชีได้ก็คือการใช้อุบายเกลี้ยกล่อมหรือยุแยกให้แตกสามัคคีเท่านั้นลองคิดดูนะครับขนาดคู่ศึกที่ต้องการจะทำสงครามก็ยังยอมรับว่าถ้าระบบภายในเข้มแข็งจะเอาชนะจากภายนอกไม่ได้และนี่ก็คือบทเรียนที่ทรงพลังมากครับเพราะมันบอกเราว่าประเทศหรือองค์กรจำนวนมากไม่ได้แพ้เพราะศัตรูภายนอกเก่งกว่าแต่แพ้เพราะภายในอ่อนแอแพ้เพราะเลิกประชุมกันเลิกฟังกันเลิกยึดกติกาและเลิกคุ้มครองกันเองความเสื่อมของบ้านเมืองหรือขององค์กรมักจะเริ่มต้นจากความแตกแยกภายในและไม่ใช่ภัยคุกคามจากภายนอกครับผมคิดว่าอปริหานิยธรรม7ไม่ใช่แค่ธรรมะในหนังสือแต่เป็นระบบภูมิคุ้มกันความเสื่อมที่จับต้องได้จริงสามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งในระดับการเมืองของประเทศและในระดับการบริหารขององค์กรถ้าเราลองเอาหลัก7ข้อนี้ไปตรวจสอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราทั้งในที่ทำงานและในสังคมเราจะเห็นได้ชัดว่าจุดไหนที่เราเริ่มละเลยและจุดไหนที่ต้องซ่อมแซมหากเราสรุปเป็นหลักปฏิบัติง่ายๆก็คือ 1. ประชุมให้เป็นงาน 2. ทำกติกาให้มีศักดิ์ศรี 3. ทำให้คนปลอดภัยพอที่จะร่วมมือและ 4. ปกป้องคนที่ยืนอยู่บนหลักจริยธรรมถ้าทำได้4อย่างนี้อปริหานิยธรรม7ก็จะไม่ใช่แค่ธรรมะในตำราแต่จะกลายเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่จับต้องได้จริงในชีวิตประจำวันและจะต้องไม่มีใครที่จะต้องเจอกับสังคม toxic ครับขอบคุณที่รับฟังครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ